อ่ะมาครับวันนี้เรามาติวกันต่อนะครับ วันนี้เรื่องของการวางแผนงานก่อสร้าง เอามาดูองค์ประกอบก่อนนะครับ องค์ประกอบของ การก่อสร้างนะครับ มี 6 ประเภทด้วยกันนะก็คือเป็นรูปของโครงการ โครงการย่อย กิจกรรมงานก่อสร้าง แล้วก็ ตำแหน่งเวลาข้อกำหนดในการดำเนินงาน ตัวชี้วัดคุณภาพของงาน แผนงานก่อสร้างคืออะไรนะครับ แผนงานก่อสร้างก็คือ นะครับ กิจกรรมงาน สิ่งก่อสร้างของโครงการก่อสร้างที่ดำเนินการในส่วนของงบลงทุน มีการกำหนดระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดของแต่ละงานและกิจกรรมอย่างชัดเจน โดยอยู่ในรูปของ แผนภูมิกำหนดเวลา ซึ่งแสดงรายละเอียดของระยะเวลางานและงบประมาณของแต่ละกิจกรรม เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ครบถ้วน ตามวัตถุประสงค์แล้วก็การกำหนดรายละเอียดนะครับทีนี้เรามาดูนะครับที่สำคัญสำคัญก็คือ สามารถสรุปขั้นตอนได้อย่างนี้ก็คือกำหนดความสัมพันธ์ของแต่ละกิจกรรม กิจกรรมมีก่อนมีหลังกำหนดระยะเวลา เบื้องต้นนะครับอาศัยข้อมูลสถิตินะครับ การก่อสร้างเฉลี่ยต่อวัน จัดให้อยู่ในรูปของ Gantt chart หรือ bar chart แล้วก็กำหนดรูปแบบของ Critical Path Method หรือว่า CPM หรือว่าอยู่ในรูปของ PERT และ CPM โดยมีแผนผังดังนี้นะครับ คือเป็นตัวลูกศรแบบนี้นะครับ ก็เป็น activity ก็คือกิจกรรม กิจกรรม A นะครับ จากรูปที่ 1 เกิดเริ่มต้นจาก Event 1 นะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ Event 2 Event ก็คือกิจกรรมมีก่อนมีกิจกรรมก่อนหน้า แล้วก็กิจกรรมหลังจากนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับการหา critical path นะครับ critical path นี่หายังไงนะครับ critical path นี่เราก็จะหา แบบนี้นะครับ ก็เหมือนบอกแล้วนะครับว่าในการกำหนดนะครับ ก็จะมีในเรื่องของกิจกรรม ก็คือเราจะหาระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะครับ ระยะเวลาที่สั้นที่สุด ก็แต่ละกิจกรรมงานก็จะมีอย่างเช่นนะครับ ก็จะมีกขุดบ่อก่อสร้างก็จะเรียงลำดับไปนะครับ ขอก็คือ concrete lining นะครับ หมายถึงว่าเราขุดบ่อก่อนแล้วก็เทคอนกรีตเนี่ยก็คือ ต้องทำกอให้เสร็จก่อนถึงจะทำขอได้ งานทรายบดอัดแน่นก็คือทำกอให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะทำขอกับคอได้ แล้วก็งานงอนะครับ ต้องทำหลังจากขอกับคอก็คืองานคอนกรีตโครงสร้าง งานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ คือต้องทำคอควายให้เสร็จก่อน แล้วก็ชอชิงงานหลังคานะครับ คอควาย งานทาสีก็จะทำสุดท้ายนะครับ ทีนี้แต่ละงานก็จะมีจำนวนวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันที่ 1 ก็คืออีเวนท์ที่ 1 จุดเริ่มต้นก็คือ1นะครับ ไม่มีระยะเวลาเลยนะครับ งานกอไก่ นะครับกอไก่ก็คือขุดบ่อก่อสร้างนะครับใช้ระยะเวลา 18 วันนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ 2 ก็คือนะครับแผน 18 นะครับทำก็คือ 18 บวก 18 ทีนี้นะครับกิจกรรมขอไข่ นะครับ lining ใช้เวลา 12 วัน ต้องทำหลังจากงานกอนะครับพอจุดที่ 2 ก็จะเริ่มแยกเป็น 2 อัน จุดที่ 3 งานคอควายนะครับงานดินสมหมัดแน่นก็คือต้องทำกอไก่ให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะเริ่มงานนี้ เพราะฉะนั้นด้านบนนะครับด้านบนกับด้านล่างก็จะมีก็เรียกว่าไปคู่กัน 18 นะครับแผน 18 นะครับทำ24 นะครับ18บวก24 ก็เป็น 42 นะครับทำเสร็จตรงนี้ก็คือ 42 นะครับ 42แล้วก็ 42 นะครับก็ 42 ก็คือตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ 42 นะครับบวกกับ ไองานขอไข่นะครับงานขอไข่ก็คือแผนที่จะวางไว้นะครับก็ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 42 บวกกับ 12 ก็คือ 54 42 คือ 54 นะครับแสดงว่าเวลาที่ใช้ทั้งหมด 54 วันถ้าก็2กิจกรรมแต่เราทำแค่ 42 วันนะครับทำแค่ 42 วันเพราะฉะนั้นข้างล่างก็ยังเดิน 42 ไป 42 ด้วย ทีนี้งานต่อไปนะครับก็คืองานชอช้างเนี่ยต้องทำงองูจอจานชอชิงให้เสร็จนะครับชอชิงก็คืองานโครงหลังคาใช้เวลา 42 วันนะครับข้างล่างก็42บวก2คือ 84 นะครับ 84 นะครับ 84 แล้วก็งานข้างล่างนะครับงาน ข้างล่าง 84 ทีนี้ข้างบนนะครับข้างบนก็ 42 นะครับ 42 บวกกับ 30 ก็เป็นงาน 72 วันนะครับตัวนี้ก็เลือกตัวที่มากที่สุดนะครับก็คือเป็น 72 ทับ 84 เพราะแผนทั้งหมดคือ 84 วัน นะครับข้างบนก็ทำ 72 ทีนี้ข้างล่างนะครับก็ต้องทำ2อย่างนี้ให้เสร็จนะครับก็คือ ถึงจะมาทำข้างล่างได้ ไอ้พวกนี้มันทำพร้อมกันนะครับข้างบนก็ทำพร้อมกันข้างล่างก็ทำพร้อมกันเพราะฉะนั้น 84 บวก 12 ก็คือ 96 96 เพราะฉะนั้นเส้นทางที่สุดสั้นที่สุดก็คือ 96 วันนะครับประหยัดเวลาไปกี่วันครับ อย่างน้อยก็ 12 บวก 30 นะครับ12 บวก 30 ก็ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 42 วันหรือบวกอีก 18 วัน นะครับ18 วันก็ อย่างน้อย 42 วันเนี่ยประหยัดไปแน่นอนนะครับถ้าเกิดไม่ประหยัดก็คือถ้าเราไม่ได้วางแผนก็คือเราอาจจะทำตรงนี้เสร็จก่อน 96 วันแล้ว เราอาจจะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วถึงค่อยมาทำตรงนี้นะครับมันอาจจะมั่วสเปะสปะไปหมดเลยก็ต้องมีการวางแผน หาเขาเรียกว่า critical path method ทีนี้ ไปต่อนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ แผนภูมิ Gantt นะครับ แผนภูมิ Gantt chart นะครับ ลักษณะมันก็จะดูง่ายๆแบบนี้นะครับ Gantt chart ข้อดีของมันก็คือดูง่าย นะครับ ดูง่าย แต่ข้อเสียของมันก็คือไม่สามารถวางแผนอะไรซับซ้อนได้ นะครับ ไม่เหมือนกับ PERT CPM เราสามารถวิเคราะห์ Critical Chart Method ได้ Gantt chart นี่ก็คือเหมาะสำหรับพวกงานขนาดเล็ก แล้วก็ สามารถแสดงกิจกรรมในเวลาเดียว แล้วก็ แสดงกิจกรรมสำคัญได้นะครับ แต่ ไอ้ส่วน CPM กับ PERT ก็เหมาะสำหรับพวกขนาดใหญ่นะครับ แสดง Critical Path แล้วก็ควบคุมทรัพยากรได้อย่างดีกว่านะครับ การวางแผน PERT และ CPM นะครับ ก็ แนวคิดก็จะมีจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดอย่างแน่นอนนะครับ สามารถกระจายออกเป็นงานย่อยๆได้ที่มีความสัมพันธ์ กันได้นะครับ แล้วก็ มีลักษณะที่แตกต่างออกไปได้นะครับ เช่นแตกต่างกันในด้านเป้าหมายและเวลา ผู้รับผิดชอบและทีมงาน เทคนิค การประเมินและการทบทวนแบบ PERT นะครับ และระเบียบเส้นทาง CPM เป็นเทคนิค ปริมาณการวิเคราะห์เขาเรียกว่าเป็น Network Analysis ประโยชน์ของการวางแผนและของ PERT และ CPM นะครับ ก็สามารถวางได้อย่างชัดเจนนะครับ ผู้ปฏิบัติงานไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทำงานหลังจากวางแผนนะครับ เพียงแต่ใช้เวลาปรับปรุงแก้ไข โครงข่ายดีขึ้น มีระบบการติดตามและควบคุมโดย PERT และ CPM นะครับ เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ นะการวางแผนสามารถ <coughs> คาดเวลาได้ <coughs> ทั้งหมดของโครงการ ผู้วางแผนสามารถ ทราบจำนวนทรัพยากรที่ต้องใช้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเราสามารถที่จะไปเตรียมของได้เลยแล้วเพราะว่าเรารู้ อันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับ สายงานวิกฤตซึ่งเป็นลำดับความต่อเนื่องของกิจกรรมไม่มีความยืดหยุ่นในเรื่องของเวลานะครับทำให้ผู้รับผิดชอบโครงการเนี่ยต้องให้ความสนใจและควบคุมสายงานวิกฤตอย่างใกล้ชิด นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ CPM กับ PERT เนี่ยนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับคำว่า CPM ก็คือเป็นงานที่เคยทำมาแล้ว แล้วก็ ทราบเรื่องเส้นทางวิกฤตมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ผู้วางแผนมีประสบการณ์เน้นให้ความสำคัญกับงานย่อย ส่วน PERT นะครับใช้กับโครงการใหม่ๆนะครับ ไม่ทราบกิจกรรมแน่นอนก็คือตัว PERT เนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ในเรื่องของกิจกรรมนะครับ อันไหนจะทำก่อนทำหลัง แล้วก็มักคำนึงถึงเวลาเป็นสำคัญนะครับ ใช้ปรับปรุงแผนงานใหม่ๆ ทีนี้มาดูขั้นตอนในการก่อสร้างนะครับ อันนี้เอามาจากของกรมชลนะครับ ซึ่งมันก็จะใช้ระเบียบเดียวกับหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ งานก่อสร้างนะครับก็เริ่มสมมติเป็นงานจ้างเหมานะครับก็ เมื่อแบบและประมาณการคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านพัสดุนะครับ จัดทำ ประกวดราคานะครับลงนามในสัญญา รับทราบคำสั่งแต่งตั้ง ตรวจสอบสถานที่บริเวณก่อสร้าง เรื่องการขออนุญาตใช้พื้นที่ นะครับแล้วก็ เมื่อลงนามในสัญญาเสร็จแล้วนะครับก็คณะกรรมการตรวจรับพัสดุผู้งานรับทราบ ก็จะเริ่มดำเนินการในเรื่องของ การดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ศึกษาเรื่องรายละเอียดสัญญานะครับประชุมกับผู้รับจ้าง ก่อนเริ่มงานนะครับก็ต้องส่งมอบพื้นที่กับผู้รับจ้างนะครับผู้รับจ้างก็ ส่งแผนเครื่องจักรเครื่องมือ นะครับ แล้วก็สั่งให้ผู้รับจ้างเขาทำงาน นะครับ ผู้รับจ้างก็เริ่มดำเนินการนะครับการก่อสร้าง อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในการก่อสร้างก็จะมีในเรื่องของเราต้องส่งแผนเครื่องจักรเครื่องมือของงานแต่ละประเภทนะครับอย่างเช่นงานดิน นะครับให้พิจารณากับ ปริมาณงานดินทั้งหมดนะครับขีดความสามารถของเครื่องจักรว่า เครื่องจักรขนาดนี้นะครับถ้าเป็นงานดินขุดขนาดนี้จะต้องใช้เครื่องจักรกี่เครื่องนะครับกี่แรงม้าขุดได้ต่อวันเท่าไหร่นะครับอย่าง รถขุดอย่างรถไฮดรอลิกนะครับสามารถ200แรงม้าเนี่ยขุดได้930ลูกบาศก์เมตรต่อวันถ้าเรามีกี่ลูกบาศก์เมตรเราก็ต้องคำนวณดูว่าจะต้องใช้ พวกนี้เนี่ยกี่เครื่อง นะครับ อัตรากำลังนะครับก็จะมีสายก่อสร้าง สายอำนวยการและก็แรงงานนะครับสายแรงงาน ทีนี้นะครับโครงการที่รับก่อสร้างเนี่ย มันมีแบบยังไงบ้างนะครับก็เริ่มจากรูปแบบรายการนะครับมีการประมาณราคา คำว่า BOQ ก็คือใบ บัญชีแสดงปริมาณราคานะครับเพราะว่าตัวนี้จะต้องใช้ในการตรวจสัญญาจ้างนะครับผู้รับจ้างเวลาเขา ทำงานเสร็จเขาก็ต้อง ขอเบิกงวดนะครับตาม BOQ ใน BOQ ก็จะมีทั้งหมดนะครับว่าเป็นค่าแรงค่าวัสดุเท่าไหร่แล้วก็ราคากลาง เอกสารในการจัดทำประมาณการนะครับ ก็จะเป็นกฎระเบียบต่างๆที่สำคัญก็คือในเรื่องของ กรมบัญชีกลางนะครับกรมบัญชีกลาง ตัวอื่นนะครับทีนี้ตัวที่ใช้ทำประมาณการนะครับถ้าสำหรับงานก่อสร้างก็จะเป็นแบบปรนะครับปร 1คืออะไรนะครับตัวนี้ ก็จำไว้ก็ดีนะครับเผื่อโจทย์เขาถามปร1ก็คือแบบฟอร์ม การถอดแบบสำรวจนะครับรายการปริมาณงานและวัสดุทั่วไปปร2นะครับถอดแบบสำรวจปริมาณคอนกรีตไม้แบบค้ำยันเหล็กเสริมคอนกรีตปร3นะครับ ถอดแบบสำรวจรายการปริมาณไม้นะครับปร4ก็แยกรายการ BOQ ปริมาณงานกับ BOQ ปร5สรุปค่าก่อสร้างปร6ก็คือสรุปราคาการงานก่อสร้าง นะครับ ซึ่ง ในการสรุปราคางานก่อสร้างนะครับ ก็จะมีตัวที่เกี่ยวข้องนะครับ หลาย ๆ ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Factor F นะ Factor F Factor F เนี่ยก็จะรวมในเรื่องของค่าอำนวยการนะครับ ดอกเบี้ยกำไรแล้วก็ภาษีนะครับ หมายถึงว่า รัฐบาลเนี่ยนะครับก็ มีราคาค่าก่อสร้างแล้วเนี่ยเขาจะต้องคูณ Factor F ให้กับผู้รับจ้างไปด้วย นะครับ Factor F ก็จะมี 2 แบบด้วยกันก็คือมีงานก่อสร้างทางงานสะพาน งานท่อเหลี่ยม แล้วก็ Factor F อาคาร นะอาคารจะมี 3 ตัวด้วยกัน โอเค วันนี้ก็การวางแผนงานก่อสร้างก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ